สวัสดีนะครับท่านผู้ปกครองและนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกคนนะครับวันนี้วิชาสุขศึกษาและพละศึกษาของเรานะครับมาเรียนรู้กันในเรื่อง การป้องกันโรคติดต่อนะครับวันนี้เราจะเรียนรู้กันคือเรื่องของโรคไข้เลือดออกครับโดยคุณครูสถาพรหลุนทอง เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันนะครับ ครับวันนี้ในหัวข้อที่ สองจุดสาม นะครับเรื่องโรคไข้เลือดออกนะครับ เรามาดูสาเหตุ นะครับและการติดต่อกันนะครับ เกิดจากอะไรเอ่ยเกิดจากเชื้อไวรัสนะครับและติดต่อโดยมียุงลายเป็นพาหะนะครับนำโรคซึ่งยุงลายมักจะหากินในเวลากลางวันครับ และกัดผู้ป่วยที่ป่วยเป็นโรคไข้เลือดออก แล้วนำเชื้อ นะครับไข้เลือดออกไปแพร่ให้กับผู้อื่นนั่นเอง ครับเรามาดูใน หัวข้อเกี่ยวกับ การติดต่อของโรคไข้เลือดออกนะครับนักเรียนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเขาบอกว่ายุงลายตัวเมียเนี่ย นะครับยุงลายตัวเมียเนี่ย เป็นไงเอ่ยไปกัด นะครับ ยุงลายตัวเมียกัดผู้ป่วย นะครับที่เป็นไข้เลือดออก หลังจากนั้นแล้วเป็นไงครับยุงลาย มีเชื้อไข้เลือดออก ก็มากัดคนปกติ นะครับ เมื่อกัดคนปกติเรียบร้อยนะครับ คนที่เป็นปกติก็จะมีอาการ ป่วยนะครับป่วย หรือป่วยในลักษณะของโรคไข้เลือดออกนั่นเอง มาดูในเรื่องของอาการนะครับอาการของผู้ป่วยไข้เลือดออกนะครับเมื่อนักเรียนโดนยุงกัดแล้วนะครับก็จะมีไข้สูงอย่างรวดเร็วนะครับและนานหลายวันด้วยนะครับมีอาการเบื่ออาหารปวดศีรษะคลื่นไส้อาเจียนปวดท้องนะครับมีจุดเล็กๆตามร่างกายนะครับอาจถ่ายอุจจาระเป็นสีดำหรือมีเลือดปะปนออกมานะครับในช่วงระยะเวลาไข้ลดเนี่ยผู้ป่วยจะมีอาการ เป็นไงครับกระสับกระส่ายนะครับ มือเท้าเย็นรอบปากอาจจะมีอาการเขียวนะครับอาจมีอาการปวดท้องมากก่อนจะมีอาการช็อกนะครับชีพจรก็จะเป็นไง เบานะครับแล้วก็ เป็นไงครับความดันต่ำนะครับ มาดูวิธีการปฏิบัติตนนะครับเมื่อมีอาการ หนึ่ง หากมีไข้สูงติดต่อกัน สองถึงสาม วันนะครับและมีอาการคล้ายนะครับของโรคไข้เลือดออก ไม่ควรกินยาลดไข้เองนะครับควรรีบไปพบแพทย์นะครับ สอง รับประทานอาหารที่มีประโยชน์และพักผ่อนให้เพียงพอครับ สาม ปฏิบัติ ตนตามคำแนะนำของแพทย์นะครับอย่างเคร่งครัด การป้องกันการติดต่อและแพร่กระจายของโรค หนึ่ง ระวังไม่ให้ถูกยุงลายกัด โดยไม่เข้าไปเล่นในที่มืด อับทึบ และในห้องที่ไม่มีมุ้งลวด ควรนอนกางมุ้งเสมอ สอง ทำลายแหล่งน้ำขัง ซึ่งเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายในบริเวณบ้าน โรงเรียน และชุมชน ใช้เกลือหรือทรายเคมีอาเบทในภาชนะที่มีน้ำขังในบ้าน เช่น แจกันดอกไม้ จานรองขาตู้กับข้าว เพื่อป้องกันยุงลายมาวางไข่นั่นเอง สาม ปฏิบัติตามมาตรการ ห้า ป ของกระทรวงสาธารณสุขดังนี้ หนึ่ง ปิด ปิดฝาภาชนะที่มีน้ำขัง เช่น โอ่ง บ่อซีเมนต์ ในห้องน้ำ สอง เปลี่ยน คือเปลี่ยนน้ำในภาชนะที่มีน้ำขังเสมอ เพื่อป้องกันยุงลายวางไข่ เช่น แจกันดอกไม้ จานรอง กระถางต้นไม้ สาม ปล่อย คือการปล่อยปลา เช่น ปลาสอด ปลาหางนกยูง ลงในภาชนะที่มีน้ำที่ไม่สามารถปิดฝาได้ เช่น อ่างบัวหรือบ่อปลา สี่ ปรับ คือปรับสิ่งแวดล้อมภายในบ้านให้โปร่งสว่างโล่ง เช่น ตัดหญ้าที่รก ตัดแต่งกิ่งไม้ เปิดหน้าต่างในบ้านให้สว่าง และสุดท้ายข้อที่ห้าคือปฏิบัติ คือการปฏิบัติการกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายทุกๆเจ็ดวันนั่นเองครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับนักเรียนสำหรับการเรียนในสัปดาห์นี้นะครับ เมื่อนักเรียนได้เรียนรู้แล้วนะครับ นักเรียนก็จะต้องมีภาระงานบ้างนะครับสำหรับวันนี้ครูก็มีภาระงานให้นะครับ โดยการให้นักเรียนบอกวิธีการปฏิบัติตามมาตรการ ห้า ป ของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ โดยนักเรียนทำลงในสมุดนะครับของนักเรียนนะครับ สมุดของนักเรียนเนี่ยถ้ายังไม่มีก็ทำลงในเศษกระดาษ แล้วก็ถ่ายรูปมาส่งครูนะครับ ตามช่องทางการเรียนนั่นเองนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็หวังว่านักเรียนคงจะได้ความรู้จากครูไปพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ดูแลตัวเองนะครับในเรื่องของการป้องกันนะครับโรคไข้เลือดออกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วสัปดาห์นี้นะครับครูเองก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ